สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปช่อง Nackseeyou ตอนนี้กันด้วยวันนี้ผมจะไปเล่นปืน UMP ที่สุดจะแรที่สุดใน Free Fire ไม่เคยกลับมาขายอีกนะครับเพราะว่าถ้ากลับมาขายคงไม่มีใครซื้อมันแล้วที่สำคัญเลยวันนี้ผมจะไปรีวิวคาตานะใหม่แล้วก็หมัดใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรเท่จากแมงงอดนะก่อนจะรับชมคลิปวันนี้ก็ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอฝากช่องทางซื้อขาย ไอ ดี ผมด้วยใน Facebook Fanpage นะสามารถไปเลือกดูได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใน YouTube นะครับไปรับชมคลิปกันในเกมเลยไป เอาละครับสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วผมจะมาตามหาปืน UMP สีแดงในตำนานกันอุ้ยแต่ตอนนี้แบบ เฮ้ยเฮ้ยมาถึงพื้นแล้วเฮ้ยกูจะได้ตามหาปืนไหมเนี่ยอย่าพึ่งนะหนุ่มอย่าอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นเฮ้ยใจเย็น เขาใส่ใครอยู่ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมได้ฟาร์มม้ามาหนึ่งกระบอกก็ต้องใช้กันละกัน เรียบร้อยไปเกิดใหม่โดดใหม่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
โอเคโดดใหม่อีกหนึ่ง แต่ตอนนี้ต้องตามหา UMP ให้เจอก่อนยังไม่เจอปืนเลย เฮ้ยเฮ้ยมายิงกันมายิงกันมายิงกัน ไหนวะตัวไหนวะ อุ้ยแต่โซโล่เลยแบบหาเหรียญยากมากเลยผมไม่เคยเล่นโหมดโซโล่มาก่อนผมบอกเลยสองปีแล้วมั้งไม่ได้โหมดเลยมาก่อน เฮ้ยเก็บของไปได้รู้สึกตื่นเต้นเล่นโหมดโซโล่ เพราะว่าตายก็คือตายเลยใช่ไหม ถือว่าโอกาสเกิดได้แค่ครั้งเดียว มีคนลงข้างบนครับ อ่าฮะ
Triple kill.
นายจะแบบว่ามาเก็บของเดิมอีกครั้งหนึ่งเหรอนายไม่ได้หรอกเราไม่ให้เก็บหรอกครับ น่าจะใช่ตัวที่โดดมาใหม่นะคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกที่เรายิงนะครับ มีของปะ ไม่มีโอเคเฮ้ยเฮ้ยหวาดเสียวเล่นโซโล่ที่หวาดเสียวทุกช็อตไปแล้วครับ ปืนอือหือยังไม่ใช่ UMP อาร์คหรอจะฟาร์มาไปก่อนละกันแบบจะคุมทีมสีแดงไงเออฟาร์มาก็ใช้ได้อยู่ฟาร์มาแดง UMP แดงอะไรเงี้ยอุ้ยเจอแล้วครับ ข้างล่างเหรอ มันจะอยู่ข้างล่างใต้เท้าผมเลยนะครับ อุ้ย เรามี skill เจาะไอ้บอ <laughs> นาย เฮ้ยเขาตายวันนี้แบบไม่มีสิทธิ์เกิดแล้วว่ะเรียบร้อยครับได้ UMP มาหนึ่งกระบอกแล้วตอนนี้ UMP เปิดมาปุ๊บก็แบบว่าได้กินเลือดที่หัวเลยแล้วอะไรมันค้างหน้าจอผมวะเนี่ย ทุกคนคิดว่า UMP สีนี้ทุกคนแบบว่ามีความเห็นยังไงบ้างครับแบบไม่มี skin เลย ทุกคนว่ามัน rare แค่ไหน ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ มีคนอยู่ข้างล่าง ผมว่ามัน rare มากเพราะมันไม่กลับมาอีกแล้วครับผมเห็นมันกลับมาแค่ครั้งเดียวนะ ถ้ามันกลับมาขายเขาไม่มีใครซื้อมันหรอกเพราะว่ามันไม่มี stat อะไรเลย ใช่มุ้ย ใช่ไหม ผมเจอศัตรูวิ่งอยู่ข้างหน้าผมหนึ่งคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ผมนึกว่าผีหลอก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบไปแล้วยิงไม่โดนเลย UMP เราไม่มี skin ปืนเราขอโทษทีถ้ายิงแรงเกินบางทีก็ต้องขออภัยด้วย แต่ของเราไม่มี skin ปืนเลย ตอนนี้เหลือผู้ยิงแล้วยี่สิบแปดคนครับผมยี่สิบเจ็ดคนสุดท้ายแล้วได้มาแล้วห้า kill แค่เมืองแรกผมจะไปเปิดตู้ที่ข้างหน้าแล้วกันนะไปเปิดตาล่าสังหารแต่ไม่มีเหรียญเอ้าลืมดูเลยโอ้โหผมเพิ่งใช้เหรียญหมดไปนี่หว่า โอ้ตู้เปิดไปแล้วตอนนั้นมีคนใช้กุญแจไปหนึ่งคน ผมคิดว่าเขาต้องวิ่งไหลลงมาตัวนี้แน่ๆแต่โหมดนี้อันตรายมากเนาะเฮ้ย เห็นเราปะเฮ้ยไม่เห็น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  ผมว่าเขาจะเข้าไปเอาเหรียญแน่เลย นั่นไงเป็นไปตามที่คิด เป็นไปตามที่เราคิดเลย นี่ UMP แดงในตำนานของเรา วันนี้เรามาในแบบว่าธีมลายๆแดงๆ เฮ้ย เฮ้ยนายเกินไปว่ะนาย เอาเข้าหัวนะเอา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 เรียบร้อยเรียบร้อยงงนะงงนะขึ้นขึ้นลงลงกดไอวอลไม่โดนละสิ น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปิดตู้นะครับ อืมอุ้ยสกาสามเลยว่ะเอาฟาร์มาไปก่อนละกันสกามันจะโกงเกินถ้าเราจับเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวเขาร้องโปร เดี๋ยวไปซื้อตาล่าก่อนละกันเด้อ ขอซื้อตาล่าหน่อย scope ก็ไม่มีเว้ยมีคนอยู่ข้างหน้าครับ โอ้โห เกือบผมตาย เฮ้ยเขาละดันเขาดันเขาดันเขาดัน เฮ้ย มีคนมาพอดี ชิบหายละ เฮ้ยจะโดนลุมสองเหรอเนี่ยไม่ได้
Killing spree.
โอเคแตกไปหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยมันชาร์จผมว่ะตัวนี้เขาชาร์จผมอ่ะ ไม่ตาย เออดาว
Killing spree.
โหเดือดจัดเพิ่งรู้ว่าตัวโล่มันเดือดขนาดนี้ นี่นะครับผมต้องซื้ออะไรซื้อ scope สี่ใช่ต้องมี scope สี่ก่อน ซื้อมาแล้ว scope อยู่ไหน scope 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 อยู่นี่กระสุนเหมือนจะหมดขอเติมกระสุน UMP เอส เอ็ม จี หน่อย ฟาร์มาเราออกไป ไม่เป็นไรพอใช้อยู่ซื้อตาล่าเลยแล้วกันเอ่อตาล่าอยู่ไหนวะซื้อตัวกันโดนด้วยซื้อหมวกสามมีแล้วอันนี้มีแล้วแล้วตาล่าต่างหากอ๋ออยู่นี่โอ้โหหาไม่เจอ อ่ะมีคนอยู่ใกล้ผมเลยครับตอนนี้ เหมือนเขาจะไปแคมป์ที่ป้อมหรือเปล่าวะน่ะโอ้ยไม่แคมป์ด้วย เฮ้ยแต่ผมสั่งลืมสังเกตเลยคนเมื่อกี้เขามีคาตานะปะ พอดีเรามาตามหาคาตานะลืมไปเลยตอนนี้เรามีหมัดแล้วหมัดมันอยู่กับตัวอยู่แล้วจะไม่มีได้ยังไงล่ะหนุ่มเอ้ย ซียูพูดไปเรื่อยเลยว่ะ อ๋อตัวนี้เรามีคาตานะเปล่า อืมคาตานะไม่มีนะครับท่านผู้ชม เราจะเอาคาตานะมาจากไหนได้บ้างวะอุ้ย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  ฟาร์มนานหน่อยนะโซโล่แอบโลกนิดหน่อย นี่แหละครับอาการโลกของผมใครที่ไม่เคยเห็นว่าผมโลกหรือเปล่าเนี่ยผมโลกครับตอนนี้ผมโลก ไม่มีคาตานะวะ จะต้องไปหาคาตานะก่อน อุ้ยหลังเรามาหลังเรามา นั่นแน่ตรงต้นไม้ มานี่เลยนายมานี่เลยนาย UMP แดงพี่คาด เจาะไอวอลเช็คระยะ มันไม่ตายว่ะ เฮ้ยเจ็บหนักนะเจ็บหนักนะ อุ้ยเอ้าตายบอก โอ้โห เมื่อกี้ข้างหน้าเจ็บหนักว่าโดนเอฟเลยนะปืน เอส เอ็ม จี เรา UMP แล้วเข้าหัวนะครับผมว่าเนี่ยเจ็บจัดหน้าดูเรียบร้อยเวียนเอ้ย นายเขาไม่เติมยาได้เหรอนายหรือว่าเราไม่ให้โอกาสนายเติมยาเหรอวะ เราต้องขอโทษด้วยละกันนะที่เราโหดเกินไปแต่บางที แต่ตอนนี้เราต้องเข้าวงแล้วแหละ อ่าตาล่าสังหารเขาเรามาดักวงเราว่า แต่ยังไม่เจอคาตานะเลยก็จะคาตานะมาส่งเราก็ได้นะครับ แต่ละ ฮะ เอาหาย อยู่บนบ้านหรือเปล่า วายวอลไม่ออก ชิบปุ๊บชิบปุ๊บ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย หนีเหรอนายหนีเราเหรออ้าววิ่งหนี วิ่งหนีอย่างนี้แต่เราจะแบบเขายืนรอตรงนั้นนะครับเราจะขึ้นข้างบนแล้วกัน รอกระโดดมากระซวบเขาเอง กระซวบไส้ เฮ้ย หลอกให้เขายิง หลอกให้เขายิง ยิงแล้วปาระเบิดน้ำแข็งตะโลหนึ่งที วางไอ้วอลอีก เอาละครับได้เวลาเล่นครับผมปาดหัวครับ UMP UMP งัดหัวสีแดงแบบคมๆแดงแปรด อ่าตอนนี้กระสุน เอส เอ็ม จี จะหมดแล้วว่ะเหลือแม็กเดียวเอง ต้องไปแวะซื้อที่ไหนสักที่แล้วครับ มีไหมคาตานะลืมไปเลย มันมีขายป่าวะคาตานะเนี่ยไม่มีเหรอ ไม่มีจริงเหรอโอ้โห น่าจะได้ถือแค่หน้าล็อบบี้เนาะถ้าไม่มีในเกมไม่เป็นไร <laughs> ตายแล้วหาคาตานะไม่เจอนะครับตอนนี้หายากจัดเลยคาตานะของเรา วิคนจะหมด map แล้วว่ะคนเหลืออยู่สี่คนเองอะ วิน่าเจอแล้วครับผมเจอเหยื่อข้างหน้าอีกหนึ่งนาย เจออีกหนึ่งราย แป๊บหนึ่งกำลังไปนายรอเราแป๊บ เดี๋ยวเราจะจัดการนาย UMP ที่แบบว่าแรที่สุดใน Free Fire ตอนนี้ บอกเลยมีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันไม่ได้ขาย เฮ้ยมันจะขึ้นเครื่องดีดแน่ๆผมคิดว่านะครับนั่นไงเป็นไปตามแผนเป็นไปตามแผนอุ้ยไม่ตาย ดีดไปไหนอะ อุ้ยมันชุบตัวเองอุ้ยเขานี่ได้อะเขาเติมยาได้ หายแล้ว แป๊บนึงนะ ผมคิดว่าไอวอลผมมันเยอะเกินไปว่ะท่านผู้ชม อุ้ยเข้าหัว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  จ้าเอ๋ อุ้ย อุ้ย แป๊บนึงแผ่นรองเท้าก็หล่น ตายพันยาก่อน พันยาก่อน ลูกซองด้วย เออโอ้โอ้เกือบเกือบเหลือสองหนึ่งครับเหลือสองหนึ่งตอนนี้ยังไง คาตานะได้แล้วมา มาแล้วครับคาตานะของเรานี่คาตานะเราทำจากหางแมงป่องเนี่ยส่วนมือเราทำจากขาแมงป่องเป็นไงอืมเซ็ตแมงงอดครับน้อง มีคนปะวะ อืม น่ากลัวมากเลยไหมโซโล่เนี่ยต้องเช็คให้ถี่ถ้วนและถ้วนที่ เฮ้ยชิบหายวงมา ชิป เฮ้ยมีใครยิงไหม ไม่มีโอ้ อีกสองคนอยู่ไหนนะ ขออนุญาตเปิดโดรนหาเลยละกันพวกเราจะมีตัวกันโดรนเหมือนเราหรือเปล่า มา สองคนสุดท้าย UMP สีแดงคู่ใจมาในสไตล์ธีมแดงวันนี้บอกเลยสีแดงแป๊ด เฮ้ย เขาใส่ตัวกันโดรนทุกคนเลยดูดิมันตรวจไม่เจอครับถ้ามีตัวกันโดรนเรียบร้อยเลยกูไปจะเจอคนที่ไหนวะเนี่ย อืมลำบากเลยครับทีเนี้ย ผมต้องดีดเข้าไปเล่นที่หินว่ะแล้วแบบจองคิวที่หินไว้ก่อนเลย หวังว่าจะไม่มีคนแล้วกันได้ตรงหินอะ อุ้ยนี่ไงเขายิงกันไปแล้วอยู่ฝั่งขวามือ อ่าตัวใส่โดนใส่ตัวใส่โดนเหมือนกันว่ะ มาหนึ่งหนึ่งละทีนี้หนึ่งหนึ่งละ เอื้อโดนชน ไม่เป็นไร นายเจอเราหน่อยนายต้องเจอเราหน่อยเราต้องเจอ UMP สีแดงแรงฤทธิ์มานี่เลย เดี๋ยวอัญเชิญแมงป่องโชว์ก่อนเอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ย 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 แล้วเข้าไปลูกซองเอาคาตานะฟันได้ไหม ว่าไม่ได้แหละ เกือบตาย เฮ้ยมันปาระเบิดมา มันปาระเบิดมา ปืนอะไรวะหน้าเขาเล่นปืนอะไรครับหน้า มาดินายต้องโดนเรากดดันบ้าง นายต้องโดนระเบิดนี่ระเบิดแฟลช กดดันเสียเลือดทีละห้าทีละห้านายต้องมาสู้กับเรา อ่ะเราตั้งไว้เขาก้อนหนึ่งแล้วกัน นี่เขาวิกาวิ่งออกมาหน่อย อันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเข้าทางยิงหัวนะยิงหัวนะ เฮ้ยวิ่งกลับวิ่งกลับมีวิ่งกลับว่ะมีวิ่งกลับว่ะ ยังไง ยังไงไอ้วันอะไรมีก้อนเดียวเหรอ รับอุ้ยเขามีหลายก้อนนี่หว่ามีหลายก้อนก็ไม่บอก แต่เขาไม่มีปืนอื่นเหรอ เฮ้ยไม่ตาย โอ้โห เกือบ ยู เอ็ม พี ที่มันเบาเหลือเกินถ้าไม่โดนหัวนะครับ ว้างเป็นยังไงบ้างเซตแดงเซตนี้ถ้าใครชอบก็ลองแบบคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากดูปืนอะไรอีก